วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร มีพิธีร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือด้านการเกษตร ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และมหาวิทยาลัยมาเลเซียแห่งรัฐกลันตันหรือ ยู เอ็ม เค ประเทศมาเลเซีย โดยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานกปร.และศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาฮัม บินอับดุลลา รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมาเลเซียแห่งรัฐกลันตัน ซึ่งเกิดจากการที่ผู้นำชุมชนไทยสยามในรัฐกลันตัน และผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยมาเลเซียแห่งรัฐกลันตัน ได้เดินทางมาศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนพัฒนาทักษะและองค์ความรู้วิชาการด้านการเกษตร การศึกษา วิจัย การพัฒนาสิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาบุคลากรของทั้งสองฝ่ายร่วมกัน สำหรับนำไปใช้ในการส่งเสริมและขยายผลแก่ราษฎรในพื้นที่ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ทั้งในระดับท้องถิ่น พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยและประเทศมาเลเซียให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ในเบื้องต้นกำหนดกรอบความร่วมมือเป็นระยะเวลา สาม ปี การลงนามบันทึกความเข้าใจดังกล่าว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงทราบฝ่าละอองพระบาทแล้ว และนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกปร.ได้เห็นชอบอนุมัติให้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว